EP นี้เดียจะพาทุกคนไปเที่ยวสถาปัตยกรรมเมืองโรมกันค่ะ มีทั้งน้ำตกเทวีที่แบบอุ้ยมันสวยมาก แล้วก็ไปเช็คอินคาเฟ่ตรงข้ามกับแพนธีออน มุมนี้คือมันดีมันเลิศมันจึ้ง และเราจะไปต่อที่โคโลเซียมที่ใครๆก็แบบว่ามาเช็คอิน เพราะว่ามันโด่งดังไปทั่วโลกค่ะ แล้วก็มีจัตุรัสโนวาที่มีคนชอบแบบว่าไปนั่งเล่นตอนเย็นนะคะ แล้วก็ที่อื่นๆ แล้วเราจะตบท้ายด้วยหอเอนปิซ่าค่ะ ที่แบบว่าถ่ายรูปออกมาแล้ว มันดีมากอะทุกคน แต่ว่าทริปเนี้ยเดียอาจจะอัดได้ไม่มากนะคะ เพราะว่าโดนพี่มิตรเล่นงานเข้าแล้วค่ะ ทริปนี้จะสนุกและบันเทิงแค่ไหน ไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนกระเป๋าหาย กระเป๋าใบใหญ่กับใบเล็กอะหาย2ใบเลยอะขโมยมันต้องเอาไปเมื่อกี้แน่ๆเลยอะสถานีอะไรก็ไม่รู้อะหาย ตอนนี้แฟนกำลังเดินไปเดินหาอยู่นะคะ แต่คิดว่ามันน่าจะเอาลงไปเมื่อกี้สถานีเมื่อกี้มันจอดอะ จบเลยชีวิตยังไม่ทันได้ไปเที่ยวโรมเลย กระเป๋าหาย2ใบ อยากร้องไห้อะ คือแบบ ตอนแรกอยู่โดโลไมท์คือไม่มีแบบอะไรอย่างนี้นะ แต่พอแบบว่ามานั่งรถไฟอะ มิดมาเลย เนี่ยคือเอากระเป๋าไว้ข้างล่าง ข้างล่างตรงเนี้ย2ใบ ใบเล็กกับใบใหญ่2ใบมันเอาไป2ใบเลย เหลือแค่2ใบนี้
ใบใหม่ด้วย
มันเอาใบใหม่ไปอีก ทุกคนต้องเอากระเป๋ามาไว้ตรงที่นั่งของตัวเองนะคะ ปลอดภัยสุดเลย ดูดิ โอ้ย
คือ เจ้าหน้าที่เขาก็แนะนำให้ไปแจ้งความที่โรมนะคะ แต่คิดว่าเราก็น่าจะไม่แจ้งความ เพราะว่า แจ้งไปก็เท่านั้นอะแจ้งไปก็ ไม่ได้คืนหรอก แต่ยังโชคดีตรงที่ว่าไอ้กระเป๋าที่เหลือ2ใบเนี่ย คือมันเป็นเสื้อผ้าที่ยังไม่ได้ใส่ ไอ้ที่มันเอาไปก็คือเป็นอาหารที่เราพกมา แล้วก็เป็นเสื้อผ้าที่เราใส่ไปแล้ว แต่ว่ามันมีอีกอันนึงคือกระเป๋าเล็กที่มันเป็น รองเท้าผ้าใบทั้งนั้นเลยที่เราแบบซื้อราคาคนก็ ถือว่าแพงไหมก็แพงสำหรับเรานะเนาะ 4-5 พันอะไรอย่างเงี้ย2คู่3คู่อย่างเงี้ย ก็ใครมาอิตาลีก็ระวังนะคะ แล้วคิดว่ามันน่าจะเล็งตั้งแต่ตอนที่ต้นทางที่เวนิสนะ คิดว่ามันน่าจะเล็งตั้งแต่ตอนนั้นรู้สึกแบบเหมือนมีคนผิวดำแบบคอยมองคือว่าอะไรเงี้ย เราก็พูดกับแฟนอยู่นะว่า เฮ้ยอ้วนระวังนะคนนี้ดูแบบว่าไอ้นี่วะอะไรอย่างเงี้ย แต่พอขึ้นรถไฟเราก็เอากระเป๋าเก็บช่องเก็บอะไรอย่างงี้เราก็คิดว่าอ่ะคงไม่มีอะไรแล้วที่ไหนได้ผ่านไปแค่สถานีเดียวเท่านั้น แล้วเราแบบว่าเดินออกมาดู จบกระเป๋าหาย
คุณมาถึงแล้วหรือต้องเดินทางต่อ I'm stay here อ่า
เมื่อกี้เราก็มีการไปแจ้งตำรวจแล้วนะคะ โดยการแบบว่า พิมพ์ Google Translate นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ภาษาอยู่แล้วเนาะ ก็คือพิมพ์คุยกันไปคุยกันมา คือว่าถ้าเราไม่มี GPS หรือ iPhone ที่แบบติดไปกับ กระเป๋าเราแล้วแบบว่าเหมือนประมาณว่ามีอะไรที่มันติดตามได้อะเขาก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้ คือถ้าหายก็คือ นั่นแหละจ้ะช่วยอะไรไม่ได้นะคะจบ ตอนนี้เราถึงที่พักแล้วนะคะ นี่อันนี้ที่พักของเราค่ะ
อ่า
Potete lasciare i bagagli e chiudere la porta della camera e lasciate la chiave nel bancone.
นี่ไง
That's it. Yes.
เวลาเช็คเอาท์คือ 10:30 น.
โอเค อ่าโอเคอ่า this โอเค thank you.
เนี่ยแหละเราใช้อันนี้นะคะในการเที่ยว Google สุดยอดทุกคนนี่มันคือลิฟต์ค่ะ โอ้สุดยอดอ่ะไหนปิดให้ดูซิลิฟต์มันเป็นเอียงยังไง นี่ปิดอย่างนี้นะคะหนึ่งชั้น แล้วก็ปิดประตูตรงนี้อีกหนึ่งชั้นสุดยอด เมื่อกี้นะคะคือก่อนที่เราจะขึ้นมาได้อะคือที่นี่เขาให้เช็คอินโดยการแบบว่าโทรขึ้นมาบอกเขานะคะไอตัวกดข้างล่างก็คือมันแบบว่ามันไม่ได้นะ แล้วเราก็คือโทรไม่ได้ไงเราก็เลยขอความช่วยเหลือคนที่เขาเดินผ่านมาพอดี เขาก็ช่วยโทรให้คือใจดีมากๆเลย ฉันรอดอะเราเข้ามาที่ห้องกันแล้วนะคะโอ้ ห้องก็ดูแบบว่าใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวบอกว่าราคาเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวมาดูห้องน้ำกัน แป๊บนึงนะฝั่งนี้อ๋อฝั่งนี้เป็นห้องน้ำ ปึ๊บขอเปิดไฟก่อนไฟอยู่ไหน ไฟอยู่ไหนก่อน มาดูห้องน้ำกันนะคะ อันนี้ก็เป็นกระจกนี่อ่ะชักโครกอยู่ตรงนี้แล้วก็นี่ ห้องอาบนี่ที่อาบน้ำอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ห้องนี้นะคะชื่อวาติกันเซ็นทรัลสูตรนะคะเดียเช่าห้องนี้2คืน 5,813 บาท แต่ว่ามีค่าภาษีเมืองด้วย 28 ยูโรนะคะ ตีเป็นเงินไทยก็คือ 1,092 บาทนะคะ แล้วเมื่อกี้คือเราก็คุยกับคนที่ดูแลที่นี่นะคะ แล้วเราก็บอกว่ากระเป๋าเราอะหายไป2ใบ แล้วเขาก็บอกว่าคุณได้แจ้งตำรวจหรือยัง เราก็บอกว่าแจ้งแล้วแต่ว่าเขาไม่ได้ทำอะไร แล้วเขาก็แบบว่าส่ายหัว แล้วเขาบอกว่า มาที่เนี่ยคุณจะต้องระวังนะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยไปเดินเที่ยวพวกกรุงโรมพวกเทวีหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือกระเป๋าตังหายพาสปอร์ตหายอะไรหายอย่างเงี้ย2รายแล้วนะคะ อย่าลืมเลยว่ามาที่เนี่ยต้องระมัดระวังตัวมากเลยคือแบบอะไรออกห่างจากตัวไม่ได้แม้แต่กระเป๋าเดินทางก็ทิ้งไว้ในช่องที่ใส่กระเป๋าไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะ วันนี้เราก็คงแบบว่าไม่ได้เที่ยวอะไรกันแล้วเนาะ เพราะว่าแค่เรื่องกระเป๋าเรื่องอะไรเนี่ยก็แบบว่าไอ้นี่แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นแต่เช้าแล้วพาไปเที่ยวดีกว่าค่ะ Good morning ค่ะ วันนี้เป็นวันแรกที่เราจะเริ่มเที่ยวที่โรมแล้วนะคะ ตอนนี้เราออกจากห้องแล้วนะคะ ซึ่งฟ้ายังแบบว่ายังไม่ค่อยสว่างนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาตี 5กว่าๆใกล้6โมงแล้วค่ะ เรารอรถบัสเพื่อที่จะไปเที่ยวนะคะ ก็คือรอรถบัสสาย 46 นะคะ ถ้าเกิดมาพักที่เดียวกับเรานะคะ เสร็จแล้วก็ไปลง ไม่อยากจะอ่านชื่อเลย <laughs> ไม่ได้ภาษาเนาะ น่าจะชื่อพิซซ่าเอ็มหรือพิซซ่าวาเนเซียอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวแปะชื่อให้ละกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปน้ำตกเทวีกันก่อนเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะเทวีที่หนูเดียอยากได้มุมนี้ แต่ทำไมคนเยอะขนาดนี้ขนาดเราว่ามาเช้าแล้วนะ งงมากทำไมคนเยอะได้ยังไงวะ นี่จ้าน้ำตกเทวีที่ใครๆมาโรมก็ต้องมาเช็คอินที่นี่นะคะ เพราะว่าความสวยงามของเขามันสวยจริงๆล่ะ ที่เราคิดว่ามาเช้าแล้วมีคนมาเช้ากว่าเรา เยอะ มุม tourist นะคะ แต่ว่าเราก็ได้ถ่ายรูปแล้วนะคะ ประมาณนึงนะ เพราะว่าคนเยอะมาก เดี๋ยวเราให้ดูรูปกันนะคะ
มาที่นี่ต้องโยนเหรียญด้วยนะครับ โอ้ มันย้อนแสงนิดนึงเนาะ
ตอนนี้เราถึงพระวิหารแพนธีอันแล้วนะคะ เดินมาแค่ไม่กี่เมตรนะคะ แต่คนเยอะมากค่ะ แต่ว่าเราจะไม่ได้ต่อแถวเข้าไปนั่งข้างในนะคะ เราจะมานี่นั่งอยู่ร้านข้างๆเนี่ย ตรงข้ามกับมหาวิหารแพนธีอันเลยค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเรากินอาหารเช้าตรงนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราถ่ายรูปจากตรงเนี้ยไปด้านหลังนะ ให้มันเป็นแบบว่าวิวแพนธีอันอะอยู่ด้านหลัง เดี๋ยวลองดูว่าเราจะทำได้ปะ อันนี้ชื่อร้านนะคะ นี่ชื่อร้านนะ
ต้องซื้อตั๋ว
ร้านอยู่ตรงนี้แหละค่ะ นี่อยู่นี้เลย นั่งมุมนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูปหันหลังไปเจอเลยพระวิหารแพนธีอัน แต่ตอนนี้คนเยอะอยู่ รอให้คนน้อยลงก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยแบบว่าถ่ายรูปนะหาจังหวะดีๆสักทีสักที สักทีเข้าไปสักที เราได้อาหารเช้าแล้วนะคะ ขนมปังไข่เบคอน 16 ยูโร มีน้ำส้มให้ด้วยครบเซตจ้า รวมเป็นเงินไทย 624 บาท โอ้ยแพงจังเลย เรามานั่งชาร์จแบตใน Starbucks นะคะ เพราะว่าที่ชาร์จแบตของเราโดนขโมยไปด้วยหมดเลยนะคะ Starbucks อันนี้นะ ซื้อเป็นช็อกโกแลตเย็นนะคะ อยู่ที่ 6 ยูโรก็ราคาอยู่ที่ 234 บาทค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคนโคลอสเซียมค่ะ เราไม่ได้เข้าไปข้างในนะคะ ดูเนื่องจากว่าคนมหาศาลมากเราเดินไปแล้วนะ คนซื้อตั๋วคือเยอะมาก แต่เราจะมาหาจุดถ่ายรูปกันนะคะ ที่แบบว่าเป็นมุมมหาชนอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเราได้เช็คอินแล้วนะ เพราะเราไม่ไหวจริงๆอ่ะ เราน่าจะได้มุมเนี้ย เนี่ยถ่ายแล้วก็สอยขึ้นไป เดี๋ยวเราลองถ่ายก่อนว่าจะได้หรือเปล่า ทุกคนเดินขึ้นมานะคะ ข้างบน นี่สังเกตจากต้นมะพร้าวตรงนี้นี่ต้นมะพร้าวต้นนี้นะ เดินมาแล้วมาถ่ายมุมนี้ เดี๋ยวเราให้ดูภาพนะก็คือตรงนี้ไม่มีคนเลย แล้วก็คือถ่ายรูปจึ้งมาก มาถ่ายตรงนี้นะคะ ถึงแล้วค่ะทุกคนบันได Spanish Steps เดี๋ยวแปะให้นะ อ่านไม่ถูกหรือเปล่า คนเยอะมากอะไรเนี่ยมานั่งอะไรกันเนี่ย ซึ่งบันไดนี้นะคะเขาก็นิยมแบบว่ามานั่งเล่นชิลๆอะไรเงี้ยรับลมสบายๆอะไรประมาณนี้แล้วก็ก่อนที่จะมาถึงตรงบันไดนี้นะคะ ด้านหลังนี้ของเดียนะคะ เดินที่เดียเดินตรงมาเรื่อยๆเนี่ยก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งนะคะแบรนด์เนมทั้งนั้นเลย แต่ถ้าถามถึงว่าบันไดนี้เหมาะกับการมาไหม ดูเองค่ะ ก็คือมันก็นะ ไม่ค่อยมีอะไรมันก็แค่มานั่งเล่นนั่งอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆอ่ะเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่ออันนี้คือที่ที่ 4 ของวันนี้แล้วเดี๋ยวเราไปที่ที่ 5 กัน จบเลยค่ะทุกคนจัตุรัสไพซ่านาโนวาปิดปรับปรุงโอ้ยปิดปรับปรุงอะไรกันตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวเราแปะรูปให้ดูค่ะ ไหนๆเราก็เที่ยวสถาปัตยกรรมของที่โรมแล้วนะคะ เดียก็เลยย้ายมาที่ปิซ่าค่ะ จะพาทุกคนมาเที่ยวปิซ่าด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าเดียเนี่ยไม่ได้ถ่ายที่โรมอะไรเยอะแยะนะคะ เนื่องจากว่าเมมการ์ดของเราเนี่ยเต็มแล้วแล้วก็เมมที่เหลือคือโดนขโมยไปแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ย้ายมาปิซ่าแล้วค่ะ เดียจะให้ทุกคนนะคะดูที่พักก่อนที่เราจะไปปิซ่าว่าที่นี่ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงห้องใหญ่กว้างขวาง เผื่อใครจะมานอนที่นี่ค่ะ เดี๋ยวดูกันเลยค่ะ อันนี้คือห้องเรานะคะ ชื่อโรงแรมชื่อปิซ่า Ten Stop นะคะ เดินจากสถานีมาประมาณเท่าไหร่นะคะอ้วน 400 เมตรดูดิ ห้องก็กว้างขวางอยู่นะแล้วตรงนี้ก็มีกระจกให้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องครัวกัน อันนี้คือห้องครัวนะคะ ซึ่งเขาให้ใช้ร่วมกันนะคะ2ห้องนะคะ นี่กว้างขวางอยู่สามารถทำกับข้าวได้อะไรได้เนาะ แล้วก็มีเครื่องทำกาแฟให้ ซึ่งเขาใจดีมากๆเลย แล้วก็ขยะนี่คือแยกอยู่ตรงนี้นะคะ ห้องน้ำเป็นแบบใช้รวมนะคะ ตรงนี้ นี่ห้องน้ำใช้รวมนะ ใช้กัน2ห้องนะคะ ห้องน้ำนี้นะคะ เดียพักที่นี่2คืนนะคะ ราคาอยู่ที่ 6,691 บาท อันนี้คือราคา 2 คืนนะคะ แล้วก็ภาษีเมืองอีก 10 ยูโรนะคะ ซึ่งราคาตกแล้วก็คือประมาณ 3,000 กว่าบาท ไม่เกิน 4,000 ราคาดีงามมาก แถมก็ไม่ไกลจากปิซ่าด้วย แล้วก็สะอาดสะอ้านค่ะ ถ้าเกิดใครอยากจะมาเที่ยวปิซ่านะคะ ก็สามารถมาพักที่นี่ได้ เจ้าของเขาน่ารักมาก แล้วก็โอ้โห present เยอะมาก แล้วก็มีขนมนี่ มีขนมให้กินนี่ ฟรี ฟรี เนี่ยนี่ กาแฟนี่ ฟรี ก็คือเจ้าของเขาบอกงี้ค่ะ นี่นะคะ หน้าโรงแรมเราก็จะเป็นตึกสีเหลือง หน้าต่างสีเขียวตรงนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคน หอเอนปิซ่านะคะ มันเอนเยอะมาก ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย แล้วคนก็เยอะมากเช่นเดียวกัน ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ คือคนเยอะมากจริงๆที่นี่ คือไม่ว่า ใครที่ไหนก็มาที่นี่เช็คอินที่นี่นะจ๊ะ เป็นจุดแบบว่า tourist สุดๆเลยอะ เดี๋ยวเราจะหาจุดถ่ายรูปกันนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะได้รูปแบบไหนบ้าง แต่ส่วนใหญ่ทุกคนจะแบบ เอาอยู่ฝั่งนี้ด้วย <laughs> อย่างนี้เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันก่อนค่ะ
โอเคครับ มุมนี้นะครับ คนมาถ่ายแบบประมาณนี้กัน แล้วก็ทำท่าผลักเนาะ ทำท่าผลักให้มันล้ม โอเค แล้วก็มีจิ้มจิ้มจิ้มโอเค เนี่ย สวยงามมากเลย
กอดกอด
กอดด้วยกอดกอด กอดประมาณนี้ โอเค กอดประมาณนี้ ได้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 
แต่ถ่ายยากมาก
ถ่ายยากเมื่อยใช่ไหม
ถ่ายยากมากแล้วก็
เออ
เมื่อยแล้วก็การที่จะแบบว่าได้มุมได้อะไรเงี้ยยากอะ
เออ
ไม่ได้ง่ายแล้วอากาศก็คือร้อน
โอเค มา ลงมา
อันนี้นักท่องเที่ยวก็ซื้อตั๋วแล้วก็เดินขึ้นไปชมข้างบนกันนะคะนั่นเห็นไหม ข้างบนน่ะ อันนี้ไม่กล้าขึ้นอ่ะ กลัวหอล้ม <laughs> ด้านนอกนะคะเขาจะขายของแบบว่าซูเนียร์อะไรประมาณนี้ค่ะ ทุกคนอย่าลืมแวะนี่นะคาเฟ่ตรงนี้นะคะขนมกับน้ำราคาไม่แพงค่ะนี่มีขนมให้เลือกเยอะมากมายเลยราคาไม่แพงด้วยนะคะที่นี่เมื่อกี้เดียก็สั่งน้ำส้มไปแล้ว 3.5 ฟรังนะคะแม่เจ้าน้ำส้มแก้วเล็กมากจ้า สำหรับ EP 3 นี้นะคะที่ถ่ายรูปกับสถานที่สถานปัตยกรรมของอิตาลีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรมแล้วก็มายันหอเอนปิซ่านะคะ ซึ่งแต่ละสถานที่เนี่ยก็คือสวยงามทั้งนั้นเลย ก็ถ้าเกิดใครยังไม่เคยมาถ่ายก็ลองมาถ่ายนะคะ ถ้ามาถ่ายพวกอย่างเงี้ยแนะนำว่ามาหน้าหนาวนะ เพราะตอนเนี้ยกรกฎาคือร้อนมากร้อนตับแตกหน้าไหม้เลย ถ้ายังไงก็เดี๋ยวไปเจอกัน EP 4 นะคะ EP 4 จะพาไปเที่ยวทะเลกันค่ะ